ครับสวัสดีครับ มามาเบิ่งเห็ดละโงกครับ พ้อกันอีกแล้วเด้อมื้อนี้ นี่นี่นี่ กำลังขึ้นนี่ พี่ออกมาทางพี่ครับ นี่ออกมาเกียงกำลังงามๆ เทิงพี่ครับ มามาเก็บเอาเลย เก็บเลยเก็บเลย มันมัน ออกมาแต่เช้าครับ หมู่แรก เอ้าข้างล่างก็มี เดี๋ยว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 ข้างล่างก่อน กำลังพอดีอัน กำลังพอดีสิออกจากไข่ครับ หมานแล้วมื้อนี้ ฝุ่นข้างล่างครับ ในกระตาครับ มันก็ออกมาครับ คุณซุ่มหนึ่งเทิงคุณครับ ฝากกันเอาหน่อยครับ อันนี้ อันก็งามครับ มาเด้อมาเด้อ เห็ดละโงกออกใหม่ครับ คู่หนึ่ง กำลังเป็นไข่ขึ้นมาข้างสิครับ อีกสอง สอง ยังบ่เปิดซ้ำนี่ครับ หมูใหญ่เติบเลยครับนี่หมูนี่ เห็ดหมูนี่ครับหมูเดียวครับ มันมัน <laughs> จังไดกับฝากพี่น้องให้เด้อครับ มาลุ้นมาให้กำลังใจนำกันอันนี้สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อครับสวัสดีจากคลิปใหม่เด้อครับคลิปใหม่ล่าสุดแล้วก็ช่องใหม่ครับ ช่องมาดามกบที่เป็นชื่อภาษาไทยนั่นเด้อครับจังไดฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจไปหาเห็ดนำกันครับกำลังเป็นไข่ขึ้นครับ เรียบร้อยโอ้ย โอ้ยนี่ เป็นเงาเลย โอ้ยครับ คุณ เห็ดละโงกเหลืองกำลังเป็นเงาขึ้นเลยครับ ไข่งามงาม นี่ เอาเลยครับ <laughs> คือเห็ดเพาะนี่ครับ ว่าอยู่อย่างแบบดินเป็นแบบ นูนๆอื่นครับใบตองใหม่ อีกสองไข่ครับ อันนี้ก็แม่นี่ครับ เดี๋ยวผมสิปาดออกโอ้มัน ผมสิเอานี่ออกให้เบิ่งครับ นะ เกิดยาวพี่ครับ พี่ พี่พี่ เป็นไข่สีหอมด้วยครับย้ำเข้าไปแกง นี่ดินแตกๆแม่นครับนี่อุ้ย อุ้ยไข่นะ กำลังขึ้นเลย ไข่ใหญ่แล้วนี่ พี่มาพี่ครับ เงาเพกหน่อยนึงเด้อครับ อันนี้มันหน่อยโพดครับอีกสองไข่ ไว้ซะมันหน่อยโพดโอ้มูนี่ก็ใหญ่ครับ เต็มกำมือเลย ใส่กับตาครับ ใส่นี่ไปทางสิ จักดอกแล้วครับพี่น้องนี่ จักดอกแล้วครับนี่ ว้าวจุ่มใหญ่เลย เรื่องเนี่ยหัวสองสิบอยู่เงาเพก อุ้ย เห็นชัดป่ะพี่น้องเห็นชัดป่ะครับ นี่ นี่ครับ พี่น้องได้เห็นชัดๆนะครับ อุ้ย กำลังพอดีงาม จักดอกแล้วครับลืมนับงาน ดอกนึง พี่ทางกระตาก็มีครับ มาทางกระตาสิ โอ้ยหน่อย นี่ ตื่นกันครับขึ้นกระตาดีดีนะ นะขึ้นกระตาแล้วครับหาอีกครับ จักดอกครับ โอ้ข้างในก็มีครับ ดูเงาไหม เห็นอีกแล้วครับ จุ่มมาใหญ่ซะมังยาครับ เดี๋ยวกับพ่ออีกครับจุ่มมาใหญ่ ดีครับ ดอกหนึ่ง เกิดรี่แท้ ในปลาเฮกสิครับ ใส่มีอีกว่าล่ะ เดี๋ยวหาอีกครับ อีกสองไข่ครับอันนี้เห็ดละโงกขาวครับ เสียงรถเพิ่นก็ขึ้นมาหาคือกันครับ เขาต้องเฝ้าหาแล้วครับ อีกแล้วกำลังเป็นจูมอีกแล้วครับ อยู่นี่สี่ครับ หาหกข้างสี่เพิ่มอีกครับ เพิ่มคือกันแน่นครับ โอ้หลุดจ้ะ กำลังพอดีงามครับมันเห็ด อีกสองครับ ตื่นกันครับ ขาวมีจักดอก ขาวมีสองครับ สีขาวมีสองดอก ตื่มกันอีกสองครับ กำลังเป็นไข่แตกขึ้น เห็ดละโงกเหลืองครับ มาทางพี่ อันนี้น้อยโพด สามครับ อีกอันนึง อันนี้เป็นจุ่มนี่ หามา จังสี่แหละครับพอดีแกงแซ่บๆ เติมกัน โปกไว้กันครับ ทำได้หลักฐานก่อน อืมก็ร่มเย็นเห็นเนาะบัดนี้ นะ กำลังแตกขึ้นครับ อยู่ใต้อัน ผลในหูผล อันนี้หมู่เห็ดละโงกเหลืองครับ เห็ดละโงกเหลืองกำลังขึ้น ปาดให้เบิ่งเลยนี่ดิ นี่ นี่ เห็ดละโงกเหลืองครับ กลุ่มนี้หาครับ มองละไข่สองไข่อยู่ครับ พอได้มันหาอยู่ครับขาวครับเดี๋ยวเพิ่นเอาเบิดดอกหนึ่งครับอันนี้ เอาเห็ดเพาะดินี่นี่เห็ดเพาะดอกนึง เดี๋ยวเห็ดละโงกก่อน หนึ่งดอกครับ กับเห็ดเพาะ เห็ดละโงกขาวครับ สองดอก อัปเดตในกระตาครับ ขึ้นตาอยู่เด้อครับงามอยู่เด้อครับอีกสามไข่ครับ เย้ นี่กำลังแตกดินสิครับ นี่ งามไปเด้อนี่ เห็ดละโงกขาวครับ กำลังแตกดินขึ้นเลย อืม แม่พูดนะ อยากพอแต่รุ่นนี้แหละครับ โอ้ มีข้างในอีกอยู่ มืออื่นก็สิออกจากไข่ครับ ตัวมีกำลังงามได้ซี่ครับอยู่นี่โอ้ยนี่ดิ ฟงด้องเข้ามา อีกอีกไข่นึงครับ ข้างกันอยู่ข้างกันเนาะข้างหมอมังยานี่ครับ เติมกันครับสองครับ สองไข่ กำลังงามเลย ไข่หน่อยครับไข่ใหญ่ครับ พี่น้องว่าเห็ดหยังครับอันนี้คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อครับถ้าพี่น้องรู้จักแม่นเห็ดเกลือบ่เพิ่นว่าอันนี้ไหม กินได้บ่ครับ ลักษณะดอกเป็นจังซี่ครับ แต่ดอกเขาสิเป็นจังซี่แต่ว่าผมบ่ทันได้กล้าเอาอยู่ ถ้าพี่น้องบอกกันครับพี่น้องคอมเมนต์บอกให้เด้อเห็ดนี่กินได้บ่ เอาไว้นี่ซะก่อนครับ นี่ คือกันเลยนี่เป็นทรายใหญ่ๆนี่จังซี่ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาในเด้อโอ้ยเพิ่นเคลียร์ครับ ตรงนี้ยังเหลืออยู่ ตั้งอยู่คูหนึ่งครับ ไข่งามงาม พี่ยังอัน กับยังเหลืออยู่พี่ครับ เพิ่นเคลียร์เอาบ่เบิด อันนี้เป็นจูมเลยครับ จูมแล้วนี่นะ เดี๋ยวเพิ่นเคลียร์ครับ ได้สองคูครับอยู่นี่ งามอยู่เด้อ ใส่ตาครับ เติมกันครับ เห็ดละโงกขาวครับอันนี้ เมื่อนี้ได้แต่ว่าเป็นไข่ครับ ยังสวยมากเป็นยังผลผลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พี่ลงมาพี่ พอดีแบบ ซ้ำไข่ <laughs> ซ้ำเห็ดเพาะนี่ครับ นี่จุ่มนี่ครับ ดอกนี้ลี่ใต้ซอกหินเลยครับ โอ้โหเพิ่นมีอยู่หมู่หนึ่งอยู่ มีสองดอกอยู่ สองไข่นะบ้านเป็นดอกครับนาน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีสองครับ สองนี่ครับกับพี่ เลยเดี๋ยวเสียออกไม่เบิ่ง พี่ พี่อันใหญ่ครับ โอ้ หลีอยู่ในครับ สีขาวครับนี่ นะ นะสีขาว ลีในเหือบหินสามไข่ครับ ครับนี่กะกำลังว่าจะกลับบ้านแล้วครับเนี่ยนะเราได้เห็ดตะไคร้มาไว้ให้ นี่ดิ สองดอกครับงามงาม เราได้เอาไว้อยู่หน้ารถให้ครับ งามเถอะเราบอกมาเก็บอยู่ครับแต่ว่าหั้งอยู่อยู่โน่นไกลโพดก็เลยบ่ได้มา มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ ผลงานผมได้กะเห็ดละโงกครับ ส่วนหลายเป็นเห็ดละโงกกำลังขึ้นเนาะ กำลังเป็นไข่งามๆครับ จังใดกะขอบคุณหลายๆเด้อครับ หลายเติบอยู่เด้อนี่ มันบ่ทันได้หลายปานใดครับกำลังเป็นไข่จังซี่แหละ จังใดกะขอบคุณหลายๆครับที่ เบิ่งคลิปจนจบเนาะอันนี้สวัสดีพี่น้องจากช่องใหม่เด้อครับช่องใหม่ช่องมาดามกบที่เป็นสื่อภาษาไทยครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับจังพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สุดยอดครับวันนี้ถือว่าหมานหมานเติบครับ